โอเคครับ ก็กราบสวัสดีกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ NIWKOGO นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแจก ID นี้เหมือนเคยนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็แจกไปแล้ว แต่ก็เขาไม่มาตอบคอมเมนต์ผมมา ผมเลยจะมาแจกอีกนะครับทุกคน พอดีว่าตอนนั้นผมเม้นไปแล้วเขาไม่ตอบแชทนะ อยู่ที่ YouTube นั่นแหละ แล้วผมก็จะมาแจกใหม่นะครับทุกคน อย่าลืมคอมเมนต์เหตุผลที่อยากได้มา แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้ถึงประมาณ เอาเท่าไหร่ดีนะ เอา 70 ไลค์แล้วกันนะครับทุกคน ขอ 70 ไลค์ ถ้าถึง 70 ไลค์เมื่อไหร่ ผมก็จะมาหาผู้โชคดีเหมือนเดิม ซึ่งคลิปเดิมผมก็หาไปแล้วนะครับ หาไปซึ่งก็ไม่มีคนมาตอบคอมเมนต์นะ ผมก็จะมาแจกใหม่นะครับ เราก็มาดูของในตัวกันเลยครับ เนี่ยของในตัวก็จะมีหมัดนี่นะครับ หมัด God Human นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ ใช้เป็นผลไฟนะครับ นี่ ผลไฟก็น่าจะตื่นแล้วนะครับนี่ นี่นะครับ ซาร์ลูกบอลนะครับ เขวี้ยงลงไปเลย นี่ ผลไฟก็จะตื่นหมดแล้วทุกสกิลนะครับ ก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับ ดาบคู่โอเด้งนะครับ นี่ ไป PVP ตึงๆเลยนะครับ นี่ แล้วก็จะมีกีตาร์บุ๊กนะครับนี่ โซกีตาร์นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับของในตัว เดี๋ยวเรามาดูในคลังกันเลยนะครับ เราดูที่ไอเทมก่อนเลย เนี่ยก็จะมีดาบคู่โอเด้ง แล้วก็จะมีเคียวตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ Birthday Watch หรือเปล่าครับ ผมอ่านไม่แตกภาษาอังกฤษนะ จะมีดาบตัวนี้ โอ้โห มาสเตอรี่ก็พร้อมไซส์เลยนะครับ 300 ตัวนี้ก็พร้อมไซส์นะครับ 327 นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ดาบอุซุยนะครับ ใช่หรือเปล่า อุซุยหรือเปล่า ไม่รู้ดิ อุซุยหรืออุไซอะไรเนี่ย ก็จะมีเรนโกคุ ก็มีเซเบอร์ ซาเบอร์หรือเปล่า นี่ตัวนี้ก็มีนะครับ เป็นดาบอะไรเนี่ย เป็นของอะไรนะ นี่เดี๋ยวใส่ให้ดู เป็นของผลโมจิอ่ะ จำไม่ได้ละ นี่ผลโมจิ ดูต่อกันเลย มีโซกีต้านะครับ สกิลกีตาร์ จะมีธนูตัวนี้ นี่นะครับ มีผ้าคลุมคาราโตริด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ ก็ผลปีศาจก็มีประมาณนี้นะครับ มีผลปีศาจแล้วก็ผล แพนด้าหรือเปล่า ชื่อมาอะไรเนี่ย แพนฟุตหรือเปล่า มีผลฟีนิกซ์นะครับ ก็มีผลสไปเดอร์ มีผล control แล้วก็มีผล love แล้วก็มีแมกมานะครับ เอาไว้ล่าเจ้าทะเลนะครับ มีผลไอซ์ด้วยนะครับ นี่ผลน้ำแข็ง ต่อมาเราก็จะมาดูที่ค่าพลังนะครับ ค่าพลังนี้ ค่าพลังก็เน้นไปทางพลังดาบแล้วก็สายผลปีศาจนะครับ ซึ่งไอดีนี้ไม่ใช่เวลตันนะครับ เป็นเวล 2,550 นะครับ อีกแค่ 50 หรือเปล่า เท่าที่ผมจะจำได้นะครับ มาดูที่ฮาคิเลยครับ อุ้ย ฮาคิก็จะเป็น V1 นะครับ นี่ ฮาคิเกาะล่ะ อุ้ย ฮาคิเกาะก็ตึงอยู่นะ ใช้ได้ เราก็จะมาดูที่ผลถาวรเลยนะครับ กดเลย มีหรือเปล่าผลถาวรไอดีนี้ เดี๋ยวมาดู game pass ก่อน เกมพาสไม่มีนะครับ น่าจะไม่มี มาดูที่ผลถาวร ผลถาวรมีผลอะไรบ้าง เฮ้ย ผลอะไรเนี่ย อ๋อ มันจะอัปเดตหรือเปล่า น่าจะใช่นะ โอ้ย จะอัปเดตใหม่แล้ว ไม่ได้เข้ามานานแล้ว เดี๋ยวเรามาดูที่ร้านค้าก่อนครับ ว่ามีอะไรขายบ้าง ซึ่งผลถาวรผมก็ดูไปแล้วนะครับ ไม่มีนะครับ มีผลตึงนี่ซื้อเลยเนี่ย ผลตึงขายหรือเปล่า อุ้ย มีกราวิตี้ ใช้กราวิตี้เลยไหม โอ้ย แล้วก็มีผลแมกมาขาย ใช้กราวิตี้ไหม เดี๋ยวซื้อเลยนะครับ ใช้เป็นกราวิตี้นะครับ ปิ้ง อ้าว อ๋อ ซื้อผิด โอ้ เรียบร้อย นี่ เกือบละ ซื้อผิด โอ้โห นี่ ใช้เป็นกราวิตี้เรียบร้อยครับ นี่ กราวิตี้ก็จะมีสกิลนี้แถมให้ด้วยนะครับ อุ้ย ซึ่งลืมบอกนะครับ เผ่านี้ก็จะเป็นเผ่า V4 นะครับ นี่มี Awakening ด้วยนะครับ นี่ Awakening แล้วก็มีตัวนี้ ตัวนี้ V3 นะครับทุกคน ตัวนี้ V4 นะครับ ซึ่งกดไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้แปลงร่าง ยังเก็บเกรดไม่ได้ครับ ซึ่งเผ่าก็จะมีแค่เผ่ากระต่ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเผ่ากันครับ มีเผ่าอะไรบ้างนะที่ได้ V4 กดแรกเลย เผ่าอะไรเนี่ย เผ่ามนุษย์ เฮ้ย เผ่ามนุษย์ก็ V3 นะ นี่ เผ่ามนุษย์ก็ V3 มีเผ่าอะไรอีกเนี่ย พูดคุยเลย ไม่ได้เผ่ากระต่ายเหมือนเดิม ยังไม่อยากได้เผ่ากระต่ายนะ มีเผ่าอะไรบ้าง ไม่ได้เผ่าสกายเปีย กดสกิลไม่ได้นะครับ กด V3 ไม่มี V3 นะครับ เผ่าสกายเปียก็ไม่ใช่ V3 นะครับ น่าจะเป็น V1 นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนอีกประมาณ 2-3 ครั้ง ถ้าโดนเผ่ากระต่ายก็จะไม่เปลี่ยนละ เผ่าอะไรเนี่ย เป็นเผ่าปลาหรือเปล่า ใช่ใช่ใช่ เผ่าปลา เผ่าปลาก็ยังไม่มี V3 นะครับ สรุปแล้วก็มีแค่เผ่ากระต่ายแล้วก็เผ่ามนุษย์นะครับ เผ่ากระต่ายจะมี V4 ซึ่งเผ่ามนุษย์ก็จะมี V3 นะครับ มีแค่ V3 นะครับ นี่ครับเป็นกราวิตี้ เราเพิ่งแลกมาเมื่อกี้เลยนะครับ นี่ ไม่เล่นนาน สกิลนี้โอ้โหโอ้โห ตีปกติได้เลยเนี่ย นี่ โอ้โห ซึ่งไอดีนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ นี่ ไอเทมอะไรเนี่ย อ๋อ น่าจะผลซอฟ ซึ่งไอดีนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้แหละครับ ซึ่งกติกาที่ผมจะแจกผมก็จะมาพูดให้ฟังตรงนี้แล้วนะครับ คนกดไลค์คลิปนี้ถึงเท่าไหร่นะ 70 หรือเปล่า ถึงหรือเปล่า 70 นะ คนกดไลค์ 70 นะครับ คนกดไลค์คลิปนี้ถึง 70 ผมก็จะมาสุ่มแจกเหมือนเดิม ซึ่งผมก็พูดไปแล้วนะครับ แต่ต้นคลิปละ ผมพูดว่าไอดีนี้ผมเคยแจกไปแล้ว แล้วก็คนนั้นก็ไม่ได้ตอบแชทผมเลยนะครับ ผมทักแล้ว ทักใน YouTube เนี่ย ทักแล้วเขาไม่ตอบแชทนะ ผมก็เลยจะมาลงใหม่ แล้วก็แจกใหม่ อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ ขอแค่ 70 ไลค์นะครับ ผมก็จะมาแจกเลยถ้า 70 ไลค์ ถ้า 70 แบบ ถึง 70 ตอนไหนผมก็จะแจกตอนนั้นเลยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะหมดเพียงเท่านี้แล้วนะครับ คลิปหน้าไว้เจอกับผมใหม่นะครับ คลิปหน้าผมจะทำคลิปอะไรหรือว่าลงเกี่ยวกับเกมอะไรก็อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมไปนานๆนะ บ๊ายบายทุกคน รักทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับทุกคน ไอดีนี้จะตกเป็นของใคร ใครจะเป็นผู้โชคดี ไปละ บ๊ายบาย บาย กูดบาย แม่งบายมาเป็นจะ 10 วินาทีละ ไปละ ไปจริงละ บ๊ายบาย